ตอนนี้ตามหาคนหาย ธนพรอยู่ไหนเอ่ย เดือนที่แล้วยังปั่นอยู่เลยว่า สุริยะเป็นแคนดิเดตอันดับหนึ่ง แล้วก็ดิวกับท็อปวราวุธเป็นแคนดิเดตอันดับสาม ตอนนี้ท็อปวราวุธอยู่ไหน ท็อปวราวุธอยู่ไหนคะ วันนี้จะเข้าพรรคภูมิใจไทย ไปซบพรรคภูมิใจไทย ยกขบวนของชาติไทยพัฒนาไปอยู่ภูมิใจไทยทั้งพรรค คุณธนพร คุณวิเคราะห์ยังไงก่อน วิเคราะห์อย่างนี้มันมั่ว ปั่นไปวันๆ ปั่นกระแส ให้คนออกมาด่าเฉยๆ นี่แหละ ด่าพรรคเพื่อไทยว่าไม่มีคนจะเอาแล้วหรือไง ถึงเอานี่ไปเป็นแคนดิเดต คุณไม่รู้จริงอ่ะ คุณวิเคราะห์มาทำให้สังคมปั่นป่วน แล้วตอนนี้คุณอยู่ไหน คุณออกมายอมรับความจริงนะ ว่าทีหลังคุณไม่ต้องมาวิพากษ์วิจารณ์มาวิเคราะห์และ คุณวิเคราะห์วิจารณ์มั่วไปหมด ทำให้สังคมปั่นป่วนไปหมด เหนื่อยใจกับนักวิชาการคนนี้จริงๆ ไอ้พวกทีวีทั้งหลาย คุณคิดว่านักวิชาการคนนี้มันมีคุณภาพเหรอ เชิญกันไปจัง พูดแต่ละอย่างเหนื่อยใจแทน <laughs> ทีวีแต่ละช่องแต่ละช่องที่เชิญไปก็ คุณกับพวกไอ้นี่เหมือนกันแหละ ช่องสลิ่มไร้คุณภาพเหมือนกัน เชิญแต่คนไร้คุณภาพไปวิเคราะห์วิจารณ์